ก็ซื้อมาเพื่อล้างเครื่องอ่ะ
ซื้อซื้อเพื่อล้างเครื่อง
เออมาเอาดูสิ
แล้ว แล้วลูกพี่ล้างใต้ท้อง
ไม่ก็ไม่ใช่ลูกค้า มันก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นก็เลย เอาไอ้น้ำยาล้างเครื่องธรรมดามาล้าง ไอ้น้ำยาสีชมพูมาล้างก็ง่ายดีกว่าอีก
ซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำมาล้างไหม
เออ
ง่ายกว่าเยอะดิ
ก็เลยเห็นมันเหลือก็อยากรู้ว่ามันได้จริงไหม
โอ้ ไอ้ก็ส่งกลางเปลี่ยนเอาใหม่ด้วยธรรมดาวะให้ได้ไหมตัวนี้เนี่ยฮะ
เออ อยากจะได้จริงๆเนาะ
เดี๋ยวจะขโมยเอาเหรอ
ถอดเอาไป
ยังไม่มีรถลากวะ <laughs> แหมอยากได้นี่แหละดิตัวเนี้ยอะไรนะวิน โอ้พัดลมแอร์ด้วย ให้ธรรมดา ไหน โอ
ตัว้ละสามร้อย
มีพัดลมอีกฮะ
ตัวละสามร้อยในเน็ต
มีพัดลม มีวิน มีตัวลาก <laughs> พร้อมที่จะเสีย มีหม้อหุงข้าวไหมข้างในอ่ะ
นี่
อ๋อล้างหมดแล้วล้างอะไรเยอะอีแค่นั้นแหละ
เอามันหมดหมดไป